ในบ้านหลังน้อยที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของอาหาร
ปุ๊กปุ๊กตะลุยครัวน้ำพริกอ่องแสนเย้ายวนใจ
ปุ๊กปุ๊ก เด็กหญิงตัวกลมจ้ำม่ำ อาศัยอยู่กับแม่ ปุ๊กปุ๊ก ชอบช่วยแม่เข้าครัว โดยเฉพาะเวลาทำเมนูสุดโปรด น้ำพริกอ่อง เช้านี้อากาศดีๆ ได้เวลาที่ปุ๊กปุ๊กจะโชว์ฝีมือแล้ว เช้าวันหยุดอากาศสดใส น้องปุ๊กปุ๊ก เด็กหญิงตัวอ้วนกลมน่ารัก ใส่ผ้ากันเปื้อนลายลูกสุนัข เธอกำลังเตรียมวัตถุดิบในครัวด้วยความตั้งใจ ปุ๊กปุ๊กหยิบมะเขือเทศ หอมใหญ่ และกระเทียม แล้วเริ่มหั่นหั่นหั่นอย่างขยันขันแข็ง เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย ปุ๊กปุ๊กก็จุดเตาไฟ ยกหม้อขึ้น และเริ่มผัดหมูสับกับพริกแกง เสียงฉ่าดังขึ้นทันที กลิ่นหอมฉุยลอยออกจากกระทะ จนปุ๊กปุ๊กต้องพูดว่า
โอ๊ย หอมจังเลย
เมื่อน้ำพริกเริ่มเดือดปุดๆ ปุ๊กปุ๊กก็ตักขึ้นมาชิมคำแรก เธอหลับตา เคี้ยวช้าๆ แล้วร้องออกมาว่า
ว้าว อร่อยแบบที่แม่เคยทำเป๊ะเลย
ปุ๊กปุ๊กจัดจานอย่างตั้งใจ ถ้วยน้ำพริกวางตรงกลาง ผักสดหลากสีล้อมรอบอย่างสวยงาม เธอมองผลงานตัวเองแล้วยิ้มภูมิใจ
นี่ไง น้ำพริกอ่องฝีมือหนู ต้องถ่ายรูปก่อนกินด้วย
มื้อพิเศษเริ่มต้นขึ้น แม่ตักน้ำพริกอ่องเข้าปาก แล้วยิ้มปลื้ม
อร่อยมากเลยจ้ะลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลย
ปุ๊กปุ๊กยิ้มกว้างแล้วตอบว่า
เย้ ครั้งหน้าหนูจะลองทำแกงเผ็ดด้วยนะคะแม่
ในครัวเล็กๆ แห่งนี้ความรักอุ่นใจ เริ่มต้นจากมือของเด็กน้อยที่ตั้งใจทำอาหารด้วยหัวใจ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ กับน้องปุ๊กปุ๊กรักครัว